มาครับวันนี้เราจะสอนเล่นฟลอเรนยังไงให้เก่งไวๆตามสูตรโบราณนะครับและนี่เขาดาวสกัดมาชนฟลอเรนด้วย แบบนี้สนุกเลยนะเพราะสกัดนี่แพ้ทางฟลอเรนจัดเลยนะครับอ่ะกลับมาเรื่องสูตรนะครับสูตรนี้เนี่ยเอาง่ายๆคือถ้าเลือดเต็ม
You have defeated an enemy.
ถอดสมองแล้วลำใส่ไปเลยครับจะมากี่คนก็ลำครับ5-1ก็ลำถ้าใคร ยังไม่ทำเนี่ยก็ไปใช้สูตรนี้ในบทธรรมดาก่อนนะครับ
Luck be with me.
ตรงนี้ไร้ที่สุดเลยนะครับ มีดาบฟ้านี่ลำรัว
Let the dance.
โอ้นี่มาทั้งหมด5คนเลย
Enemy.
อ่ะพลังแฝงของฟอร์เรนที่ใช้ในเกมนี้เนี่ยก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็จะไปตามหน้าจอนี้เลยครับเราก็จะใช้เป็นรูนคิด16นะ
Luck be with me.
เดี๋ยวสกัดไม่ต้องกลัวนะ
It's good to spend some time with lower folks.
ครับ เขาจะทำเราเจ็บก็ทำไปขอ2ก่อน
Two.
มาครับ2แล้วสวนเลย โอ้เทมาต่อครับ โอ้โหเรียบร้อย
Blood.
Fare thee well.
เล่นฟอร์เรนี่ต้องมั่นใจในตัวเองสูงนะครับว่า1-1ใครเราต้องไม่แพ้เลยประมาณนี้นะ คือตัวมันเป็นตัวที่1-1เก่งมากเลยนะครับ ผมเก็บแพ็คคิวกัน ก่อนซีก็ เล่นฟาร์มเหมือนเดิมครับแต่ว่าถ้าเจอหน้าปุ๊บผมก็โดดใส่
Ah.
<laughs> ถ้าเลือดเต็มนะโดดใส่ได้เลยนะครับ
Fairest lady, thine lips are like,
ขอแท็กปลาก่อนรีบสี่ครับ
whatever, I'll finish this later.
ช่วงนี้นี่ยอดตกนะครับเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นมากนะ ทีมเรามีแต่ตัวต้องการ4นะ เกมนี้ก็เป็นเกมไปล้าง40กว่าดาวนะครับ
Relationships are such a bother.
ช่วงนี้ผมเล่นดีลองผ่อนคลาย
Step first, thrust later.
สกัดนี้ผมกลางนะครับรีบเคลียร์คลิปเลย เคลียร์เสร็จตัดเลยนะครับ ไปครับลุย
Luck be with me.
เดี๋ยวผม
You have defeated
<laughs> โอเคครับได้2คิวละ
Under attack.
ตรีวาวเลยครับแล้วโล
Dragon and Slayer.
ฟอร์เรนแผ่นนี้เนี่ยถ้าออกแท้งก่อนนี่คือมันเก่งมากนะออกฟอสเข็บก่อนนะ ครับ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ค่อนข้างดีเลย ผมจะเล่นเป็นฟอสเข็บกับ
An enemy has been defeated.
ดาบฟ้านะครับขึ้น2 ชิ้นนี้ก่อนเลยนะ ในส่วนของ setting นะครับก็มีเปิดไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับก็จะ
Any ladies here that need saving?
ตั้งค่าโจมตีเป็นอันกลางนะ แต่ว่าถ้าหากมือใหม่หัดลำเนี่ยก็ตั้งเป็นใกล้สุดก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไหลเข้า
Let the dance begin.
carry ไม่ได้ แต่ถ้าช่วงแรกเนี่ยตั้งใกล้สุดก็ค่อนข้างดีครับฝึกลำง่ายดีฝึกจับจังหวะการลำให้ได้ก่อนครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
คิวมาชุดครับตรงนี้
Fairest lady, thine lips are like, whatever, I'll finish this later.
ติดป้อมไว้หน่อย
Luck be with me.
หาฟาร์มกัน ได้พอเข็มน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เฮ้ยดวงโอ้ ไปครับ 2-1 ก็ลุยครับเลือดเราเต็ม
Ultimate.
ไปครับลุยต่อ
Luck be with me.
โอเคครับสวยเลย
Double kill.
ตรงนี้ก็เดี๋ยวขอตัดเข้าสู่โฆษณาสักครู่แล้วนะครับเกมกำลังเดือดเลย
Ah.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Ultimate is ready.
เคคลิปเสร็จก็วาร์ปเลยแล้วกันนะครับ
Ultimate is not ready.
อ้าวมังกรเกิด <laughs> เฮ้ยงก ลำเลยแล้วกัน คลิปกองก็ชนด้วยนะครับ
Ah, relationships are such a bother.
มีพักเลือดพอดี
Ultimate.
Beware of the brush.
An enemy has been defeated.
Step first.
เฮ้ยสกัดโดนแล้ว
Shut down.
ไปครับหาเลือดคืนเลย
An enemy has been defeated.
สกัดเสีย flicker แล้วนะครับรอบหน้านี้เขาลำบากแน่
An enemy has been defeated.
เขาสู้เลยเราไม่ได้ นะเขาว่าต้องพยายามเข้า
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เลนกลางนะครับ เดี๋ยวผมดักกันนิดนึง
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวที่ต่อไปเราขึ้นดาบฟ้ามานะครับเอ๊ะเอาผมไปเซตผิด <laughs> อ่ะเซตดาบฟ้ามาแล้วครับ เกือบเล่นฟอเรนธนูแดง
Wow.
<laughs> แต่ดวงนี่มาไง ดอกไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับตอนนี้ โอ้สกัดมาครับ
One.
ตอนนี้เพิ่งรีบกล่าวนะครับ
An ally has been defeated.
ตรงกลางนี่คลิปชนด้วยนะ
Any ladies here that need saving?
ตีคลิปเล็กหาเลือดคืนกัน
An enemy has been defeated.
Here we go.
ปาไปขโมยคลิปกลางกัน
Step first, thrust later.
โอเคครับเดี๋ยววับกลับเลย อย่าขาต้องไวๆนี่ต้องเสี่ยงนิดนึงนะ ครับ
HP is low.
แต่ก็ต้องดูแบบดีๆนะอย่าไปเสี่ยงมากเกินไปนะ
It's good to spend some time with lower folks.
ไปครับตอนนี้สับเลนละ เทลอยู่เลนล่างนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าหากผมขึ้นดาบฟ้าขึ้นมาเนี่ยผมอึดมากนะแล้วก็ได้ slow ด้วยนะครับ
2,
โดนลำที่นี่เดินไม่ออกแน่
1.
ตรงไหนคีบเป็นขวางหน้าเราก็ลำให้หมดเลยนะครับ
Relationships are such a bother.
ให้เราได้ลำตลอดเวลามันจะได้ ลำชินมือมากขึ้น และก็ในฟอร์เรนเนี่ยอย่าบ้าลำกันไปนะครับยังไงเราก็เป็น top lane นะอย่าลืมทำ
Team has destroyed a tower.
wave ด้วยนะครับ
Step first, thrust later. Fairest lady.
เฮ้ยเห็นดวงมาแบบคำนี้
Like,
นี่คลิป
whatever, I'll finish this later. Go. Ah.
เฮ้ยสกัดมา ไปครับเอาให้สุดเลย
Bloodbath!
ดอกไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เนี่
An enemy has been defeated.
ย โอ้เทลีฟรีจัดเลย โอ้สกัดนิดเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับนี่เพื่อนมาต่อ
Double kill!
สรุปทั้งทีมนี่มาแรงกลางหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เทลนี่ฟรีจัดเลยนะ
Triple kill!
Nizu Bavauhor.
มาครับกันแล้วครับดูต่อตอนนี้เนี่ยผม พยายามลดความเร็วในการลำลงมานะครับเพื่อให้ปาดอกได้แม่นขึ้นนะ
Your team has destroyed a tower.
Beware of the brush.
เดี๋ยวขอเล่นหน่อยแล้วกันนะครับจะได้ลำง่ายหน่อย
Step
An ally has been defeated.
ลำแบบ เขาหนีไม่รอดอะไรเงี้ย
three. Yeah.
เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราก็ขึ้นอึดๆขึ้นมาเลยนะครับ
Two.
เกมนี้ผมขึ้นกับทอยขึ้นมานะแล้ว damage ด้วงนะครับ
Ultimate!
โอ้โหแล้วตรงนี้ไม่มีแต่เลือดน้อยๆนะเดินอ้อมเลยครับ
Shut down!
Yeah. Three.
You have defeated an enemy!
ต่อครับ
Luck be with me.
เฮ้ย ดอกนี่มัน
Combat.
ระหว่างนี้โดดมาติดดาบฟ้าแล้วได้สวนเลยโอ้โหแล้วดี5 คน
Enemy! Enemy ultimate!
โอ้มาเพียบเลย ไอตอนแรกอ่ะผมก็ลำแบบ save score นะครับเหมือนกับเล่นเอาเลนปกติอ่ะมีจังหวะก็ค่อยเข้าไปลำนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมไปเจอน้องมาร์คนะครับน้องมาร์คนี่ก็เป็นฟาเรนมาส้มอันดับที่2ของประเทศนะครับก็ ผมเห็นน้องมาร์ค คือเดินลำเดินลำหมดเลยครับจนบางทีบางช็อตผมรู้สึกว่าเขาโยนด้วยซ้ำแต่ทีนี้เนี่ยก็เลยลอง
Enemy has been defeated.
เอาอีก ID หนึ่งมาเอาอีก ID หนึ่งมาเลยแล้วก็ ลองเล่นดูนะครับเล่นแบบมาถึงปุ๊บผ่านเรื่องลำผ่านเรื่องลำอย่างเดียวเลยเฮ้ยกลับกลายเป็นว่า
Ni naho natabaran ivabanan.
เล่นดีขึ้นเรื่อยๆแบบดีขึ้นจะเห็นได้ชัดแบบก้าวกระโดดเลยนะ ไอ้ที่ต้องเปลี่ยน ID เพราะว่าเดี๋ยวใช้ชื่อบางคนป่าปุ๊บเดี๋ยวเขาหาว่าโยน <laughs> ก็ไปลองดูเฮ้ยมันได้ผลแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับซึ่งแต่ก่อนฟอร์เรนหลายๆคนเนี่ยก็ฝึกวิธีนี้กันนะครับเล่นแบบถอดสมองมาถึงปุ๊บเจอหน้าคือลำอย่างเดียวเลย
Step first, thrust later.
ตอนแรกผมคิดว่าฟอร์เรนแบบเล่นอย่างเงี้ยคือการโยนใช่ไหมเอะปุ๊บเข้า 4-1-5-1 อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้ เราเล่นฟอร์เรนได้เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย บางเกมจบสกอร์มา คิว4ตาย9อย่างเงี้ยคิว5ตาย12อย่างเงี้ยช่วงแรกที่ฝึกนะแต่พอเวลาผ่านไปปุ๊บเราก็ตายน้อยลงเรื่อยๆนะครับเราก็จะเริ่มรู้
An enemy has been defeated.
จังหวะเข้าออกมากขึ้น ผมเชื่อว่าฟอเรนที่ติดเม็ดหลายๆคนนะครับก็
An ally has been defeated.
น่าจะผ่านการฝึกทีนี้มานะแต่เราก็ต้องเล่นฟอเรนลำให้ดีในระดับหนึ่งก่อนนะครับถึงจะเล่นแบบนี้ได้นะถ้าใครยัง
An ally has been defeated.
เก็บดอกไม่แม่นลำไม่คล่องอะไรพวกนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งใช้วิธีนี้นะ ครับ
Such a bother.
ตรงนี้ก็เดี๋ยวลงไปปิดเลยนะครับ ช่วงเวลาที่คิวเข้า
An ally has been defeated.
ป้อมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น่าเล่นที่สุดแล้วครับทีมเขาก็จะปั่นป่วนหน่อยๆเพราะต้องมีคนว้าไง
Your team has destroyed a tower.
เฮเลนี่ฟิกหนีครับแต่ฟิกไม่รอด <laughs> ร่วงนี่เหมือนจะมาช่วยนะครับแต่ว่าไม่กล้าโดนใส่นะ
Shut down.
เลือดดวงน้อยเกินไปนะครับ มี flicker นะครับไล่ต่อเลย
Luck be with me.
โอ้คิวเลน จ้วงเสร็จวิ่งหนีนะ
Free!
โอ้ตรงนี้ผมกดดาบฟ้าพี่ดีกว่าไปหน่อย เรียบร้อยครับเลยพี่
Whom do I have a date today?
มาครับเกิดแล้วครับดูกันต่อครับตอนนี้การเงินผมก็อยู่ที่อันดับหนึ่งเลยนะครับ ทำเว็บเสร็จก็วิ่งไปไล่หาค่าคนนะครับ ทีมเรานี่บุกดังมากนะไปกดดัน
Dominating.
Fairest lady, thy
หน้าป้อมนะ ครับ
Shut down.
lips are like,
เฮ้ยสกัด
whatever.
เข้าเทล
Your team has destroyed a tower.
โหแรงจัด
An ally has been defeated.
เฮ้ยเทน ไหนสวย โหสวยเลยเทน นี่ใส่เทนนี้ได้กันครับ โอ้โหเทนนี่ <laughs> จะสับเลยนะ
You have defeated an enemy.
แล้วก็เดี๋ยวชื่อต่อไปเราจะขึ้นทอยขึ้นมานะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะคาใจเรื่องที่ ว่าทำไมผมเล่นฟอร์เรนแล้ว
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ไม่ค่อยออกตัด เลือดนะครับ คือฟอร์เรนอ่ะผมมองว่าซึ่งตัดเลือดไปเนี่ยมันจะทำให้ฟอร์เรนตัวบาง
Step first and thrust later.
มากเกินไปนะครับซึ่งฟอร์เรนอ่ะถ้าเอาให้เก่งที่สุดคือ มันต้องอึดแล้วลำเท่าไหร่ก็ไม่ตายมากกว่าที่จะลำปุ๊บแล้วก็ damage แรงๆนะครับผมก็เลยให้ความสำคัญกับความอึดมากกว่านะครับ อันนี้บอกฟ้าตายครับเฮ้ยด้วงอยู่ใน พุ่ม
Luck be with me.
ไล่เลยครับนี้ ตามไม่สุดครับ เฮ้ยมีคนได้ชิงด้วย โอ้นี่มาเยอะไปครับปล่อยเลย ดาวฟ้าคุณดาวนาย ครับ
You have defeated an enemy.
ไม่ต้องใช้ก็ได้
You have been defeated.
คูดาว 90 วินะ ตะกี้นี่เอ้า เทลออกลูกแก้วเลยเหรอเกมนี้สตาร์บิดอัดเทลขนาดนั้นเลยครับ โอ้แล้วนี่ครับเทล <laughs> พอลูกแก้วปุ๊บเนี่ยยิงสกัดเข้านิดเดียว โอ้โห บางที การเปลี่ยนตำแหน่งยืนเนี่ยก็ น่าจะ ทำได้ดีกว่าที่จะออกลูกแก้วนะครับไม่งั้น damage ตกลงเยอะนะ หรือไม่งั้นก็ใช้เป็นดาบม่วงก็ได้นะครับได้เหมือนกัน มาโอเคครับกันนะครับตอน
With whom do I have a date today?
นี้ทางคิวเลนครับเอารัสเซเยอร์อยู่ครับ
Let me get the buff. Keep an eye on
ทีนี้ผมก็ขอสัมภาษณ์รับแดงเลยแล้วกันนะครับ เราเรียกนี่เล่นดีนะครับทำเว็บก่อนบวกทุกครั้งเลย
Defeated.
Dark Slayer has been summoned.
ตอนนี้ดวงตายนะ ที่เราได้ dark ด้วยนะครับ นี่ผมเล่น slow นะ
Enemy ultimate.
สตาร์ดีแล้วนะครับ
First, thrust later.
Shut down.
เกมนี้เนี่ยตัวที่ทำให้ผมตายบ่อยก็จะเป็นเชลินะครับผมก็เลยชั่งใจระหว่าง ชิวร้อยกับสร้อยเขียวนะครับซึ่งสร้อยเขียวมันจะเหมาะกับเกมนำที่ dark มันจะเกิดเนี่ยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราเปิดบ้างแล้วกัน <laughs> ทีไม่เข้าป้อมเลยครับโอ้โหเราเดียวลำรัวๆ ไปตาเราแล้วครับ
Have defeated an enemy.
ขอปิดทีหลังมั้ง โอ้โหเสียดายดอกไม่โดน
Your team has destroyed a tower.
นี่เล่นกันโดยไม่มีคีปไปเนี่ยเกิน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้สตาร์เป็นงั้นตอนนี้โอ้แล้วมีอะไรผมเนี่ย
Double kill.
ขอสวนแล้วกัน โอ้แล้วป้อมยิงโอ้โอ
Double kill.
เคครับจบเกมครับ
Ultimate.
กันไม่อยู่แล้ว เหลือแค่เฮเลนคนเดียว ก็ในส่วนของการฝึกแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นเซตทางล้วนกันด้วยนะครับก็จะคล้ายๆเกมนี้เลยนะครับก็จะเน้นที่การลำได้บ่อยนะครับแล้วก็อึดสามารถแทงให้เพื่อนได้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนมาปิด damage นะครับแต่จริงเนี่ยต่อให้ออกแทงล้วนเนี่ยฟอเรนก็จะมี damage เพียงพอที่จะ solo queue ได้นะครับ คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงอ่ะ <laughs> ต่อให้ไปออก damage สักชิ้นเลยก็โหดนะครับ เกมนี้ดอกค่อนข้างแม่นเลยนะตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นลำช้าลงนะครับให้ดอกมันแม่นขึ้นนะครับก็ถือว่า
The fragrance of romance is truly intoxicating.
ได้ผลค่อนข้างดีนะ เกมนี้ก็สกอร์ 13.6 เลยนะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 29% เลยนะครับนี่ออกทั้งล้วนเนี่ย นะผมเชื่อว่าหลายคนนี่ก็ยังคาใจกับเรื่องตัดเลือดอยู่ดีนะครับกับการที่อีกทีมมีเฮเลนนะครับคือถ้าฟอร์เรนอ่ะมันอึดมากพอเนี่ยทีนี้มันก็จะรำได้เรื่อยๆครับแล้วก็จ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับจนเฮเลนมันฮิวไม่ทันไง มันก็ถือว่า รับมือได้ในระดับหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ตัดเลือดก็ได้แต่ว่าถ้าหากในเกมมีตัวแท้งหนาๆอยู่แล้วนะครับแล้วต้องการ damage ก็ขึ้นตัดเลือดขึ้นลองนุมาก็ได้นะครับได้เหมือนกันแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็จะไปเป็นฟอร์เรนสัตว์ดวงบานนะครับซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็น main roam อยู่แล้วนะครับก็ชอบเล่นตัวที่มันอึดมากกว่านะครับแล้วก็ใช้ damage น้อยๆแต่ว่าลำได้ต่อเนื่องนะครับเข้าไป ปิด kill อะไรพวกนี้แทนนะครับ ก็ในส่วนของฟอร์เรนอันนี้ก็ถ้าหากจะฝึกนะครับก็อย่าลืมทำ wave ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าหากไม่ไหวจริงๆนะครับอย่างเช่นเราอาจจะสกอร์ 0-5 ละอันนี้ก็พักๆบ้างก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องบุกมั่วบ้างก็ได้นะครับก็ตั้งหลักกันใหม่นะครับ คือฟอร์เรนอ่ะถ้า เกมมาเสียเนี่ย มันแก้ยากนะครับ ก็พยายามรักษาสมดุลระหว่าง การเข้าไปบวก 15 14อะไรพวกนี้ดีๆแล้วกัน ถ้าเราเข้าไปบวกแล้วพลาดปุ๊บก็พยายามเซตไอเทมกันใหม่นะครับ แล้วก็ดูไอเทมกันใหม่นะครับรอของนิดนึงประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.